สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาโชว์ว่ากระถางแบนเห็นไหมคะ กระถางแบนก็ ก็สามารถเลี้ยงบอนไซมะพร้าวได้นะ เห็นไหมคะ นี่กระถางแบน เห็นไหม ต้นนี้เลี้ยงมาน่าจะหก หกเจ็ดเดือนได้ รากเขา ทะลุ น่าจะแบบรากแผ่เป็นทรงนี้เนาะ เพราะว่าเราเลี้ยงในกระถางแบน นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ขยับกล้องแป๊บนึง อืม เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ขอหาตัวช่วยแป๊บนึงค่ะ อ่ะ มา คลิปนี้จะมา ขัดกะลานะคะ ขัดกะลา ขัดกะลาแล้วก็ทาตัวยูเรเทน ยูเรเทน ยูเรเทน เรียกถูกไหมเนี่ย อืม นะ ที่ใช้ตัวใบเลื่อยนะคะ หลายๆ พี่หลายๆคนก็บอกว่าให้ใช้ ฝอยอะไรนะ เป็นแปรงอะ แต่ดี้ไม่ถนัด ใช้ใบเลื่อย นะคะ ขัดให้เกลี้ยง ค่อยๆไล่ไป ขัดให้เกลี้ยงเลย ขัดให้เกลี้ยงเลยนะ แห้งแล้วมันจะขูดง่ายเนาะ ค่อยๆขัด มันขุยเต็มเลย ตรงนี้ค่อยๆเนาะ กับราก นะคะ เดี๋ยวนะ ดีขออนุญาตยกมาเปล่า อืม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เกลี้ยงเกาละ เกลี้ยงยังยังยังอีกนิดนึง เดี๋ยวนะ น้ำยาเคลือบดี เผื่อใครแบบว่าชอบกระถางทรงแบนนะคะ ทรงแบนเห็นไหมก็ปลูกได้นะ อืม เดี๋ยวมาเคลือบกันเลยนะ เดี๋ยวเคลือบเสร็จปุ๊บดีก็จะเอาไปตากแดดเลยจะได้แห้งไวๆ โอเค เสร็จแล้ว ใกล้ละใกล้ละเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ ลากเขาออกมาเนี่ย